มี เลขพิเศษให้ทุกวันนี้มีเลขพิเศษให้
เลขพิเศษคือ
มาอยู่ที่ประมาณหลักร้อยอ่ะ
อันนี้เป็นหลักร้อยเหรอครับ
ใช่ใช่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางเลขของพ่อเซียนสุโขทัยเด้อครับผมก็มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็ขอมาเนาะครับเนาะครับผมแอดมินเก่ามาเชียร์ก็จัดให้เลยเด้อครับผมสำหรับงวดว่างหันพอให้เด่นบนมาศูนย์กับสองเนาะพี่น้องเนาะเข่าสองครับผม สำหรับเลขเด่นบนพอก็น่าสนใจครับผมอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี จับตาเบิงแนวทางเลขของพองวดนี้เด้อครับผม มีที่เด็ดมีพิเศษให้ครับผม เอาครับพี่น้องครับก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของพออาเซียนสุโขทัยแอดมินกอมาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้กับอาลูกกับหลานนะพี่น้องเนาะครับผมก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางเลขของพอเซียนสุโขทัยกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
ลูกหลาน
ครับ
เก่ามาเชียร์สวัสดีพอเซียนสุโขทัยเด้อครับผม
ครับผม
ครับพ่อ เอา
ครับ
สำหรับงวดวันที่ สิบหกลูกกจิมาตามต่อแนวทางเด้อครับผม
ครับ
อ่าแนวทางเลขอัน พองวดวันที่สิบหกนี่เป็นยังไงเนาะครับผม ครับ
เอ่อ เอ่อมี เลขเด่นนะครับ
ครับผมเลขเด่น เด่นนี่บนล่างบ่พ่อ
เด่นห้า บนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ครับ
ครับ
บน เด่นห้า
บนเด่นห้าครับผม
รองเก้า
ห้ารองเก้า
ครับ ตัวประกบมัน สามกับหนึ่ง
ตัวประกบสามกับหนึ่งครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็
อ่า เอ่อจับจับคู่
ครับพ่อครับผม
จับคู่ ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งครับผม
ครับก็จับเลข สามตัวให้สองชุด
ครับผมสามตัวบน
ครับ สามห้าหนึ่ง
สามห้าหนึ่ง
ครับแล้วก็สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่งครับผม
ครับ อืม
พอมีเลขล่างไหมครับผม
แล้วมี มีเลขล่างนะวิ่งห้าตัวเดียว
ล่างก็วิ่งห้าโอ้แสดงว่า
ครับ
วิ่งบนล่างห้าเน้นห้านะพอเนาะ
ใช่ครับใช่
ล่างก็ห้าเหมือนกันครับผม
ครับมี เลขพิเศษให้ไงทุกวันนี้มีเลขพิเศษให้
เลขพิเศษคือ
สองสามสี่
สองสามสี่นี่ยังไงครับพ่อ
คือมันจะมาอยู่ที่ประมาณหลักร้อยอ่ะ
อันนี้เป็นหลักร้อยเหรอครับ
ใช่ใช่
อ๋ออันนี้ เลขหลักร้อยคือสองสามสี่
ครับ
ต้องมา
ครับผม
สองสามสี่ต้องมา
ครับ
พ่อไม่ได้จับเลขล่างให้ใช่ไหมครับ
เลขล่างนี่คิดว่าเจ็ดไม่มานะ <laughs> แต่ว่าไม่อยากขัดกับเซียนท่านอื่นนะ
อ๋อ กระแสเจ็ดกับแปดดังครับผม
อืมเพราะว่า ใช่ใช่ใช่ แต่ตัวเองทำได้ห้านี่แหละ <laughs> อืม
อ๋อ ห้าเจ็ดก็ไม่ใช่ไหมพ่อ
ห้าเจ็ดก็ไม่ใช่ถ้ามาจริงก็จริงก็เป็นห้าเก้า
<laughs> อ๋อคือเจ็ดนี่ล่างไม่มีของที่เป็นสูตรพ่อนะ
นะ ใช่ใช่เจ็ดไม่มี
แต่ว่ามันดังนะพ่อเนาะเจ็ด
กลัวจะเหมือนศูนย์งวดที่แล้วเลยสิ
ศูนย์ก็มานะพ่อล่าง ตอนแรก
ไม่งวดที่แล้วงวดที่แล้วพ่อให้ไปศูนย์บนไง
ครับผม
<laughs> ศูนย์กับสองงวดที่แล้วไงก็กันมาแต่สอง
ครับ
ที่ที่ว่าสูตรงวด
ศูนย์ไปลงล่าง
ใช่ก็สูตรงวดที่แล้วมันตั้งสิบหกงวดมันไปศูนย์หมดเลยอ่ะแต่ทีนี้ที่พ่อพูดเนี่ยคิดว่า ถ้าหลุดก็คือหลุดเลยอ่ะ
ตอนนี้เลขที่พ่อเน้นไว้นี่บนนี่ตัวไหนครับผม ที่มั่นใจ
สองตัวคือห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งนะครับผม
แล้วก็สามตัวก็คือสามห้าหนึ่ง
อ๋อเลขคือห้าหนึ่ง หลักสิบก็คือห้าแล้วก็หนึ่งแต่ว่าก็กลับด้วยนะพ่อเนาะ
ห้าหนึ่งสิบ ใช่ใช่
ครับกันไว้
อืมใช่ครับ
ระวังเลขพ่อลงล่างด้วยครับผม
เพราะว่ากลัว <laughs>
แต่ว่ายังไงสองตัวเนี่ยต้องมีให้เห็นในบนครับผม
ใช่ใช่คือที่เลขที่บอกว่าพิเศษเนี่ยพิเศษเนี่ยในสามตัวเนี่ยมันคือว่าจะให้ตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วลืม
งวดที่แล้ว
ลืมงวดที่แล้วมันงวดที่แล้วมี ศูนย์หนึ่งสองงวดที่แล้วอ่ะ
ศูนย์หนึ่งสอง
อ่าคือสูตรนี้มันเป็นมันเป็นตำราที่พ่อเขาเขียนไว้ให้นะนะพ่อเขียนไว้ตั้งนานแล้ว
อ๋อมัน มันก็ไปได้ทั้ง ทุกหลักนี่พ่อ
ใช่ใช่ใช่เป็นได้ทุกหลักแต่ส่วนมากจะไปที่ร้อย
อ๋อ ครับ
อืมที่ที่เขาเขียนไว้งวดที่แล้วให้มาศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
อ่าแต่นี่นี่รู้สึกที่ที่ดูในหนังสือที่พ่อเขาเขียนไว้ให้นะตั้งแต่ปีหกสองน่ะ
ครับ
ที่สูตรตัวนี้นะที่เรียกพิเศษเนี่ยนะ
ครับผม
อืมมันก็นานเหมือนกันแหละไม่มีไม่มีผิดสักงวดนะไม่มีผิดสักงวดเลย
งวดนี้สอง
สองสามสี่ต้องมีแน่นอนในสามตัวในสามตัวเนี่ย
สองสามสี่
ครับ
ในในเลขบนนะพ่อ
ใช่ใช่
พ่อก็เลยอาเล็งไปที่น่าจะเป็นหลักร้อยมากกว่า เพราะว่า
ใช่เพราะว่าเราเราทำหลักสิบได้ไปเน้นอยู่ที่ห้าไง
ใช่ครับผมห้ากับหนึ่งที่เป็น
อืมใช่ครับ
สิบหน่วย สองสามสี่ก็ต้องไปที่หลักร้อย
อืม ครับ
อ๋อแต่ว่าก็ ยังไงก็ต้องมีสองสามสี่นี้ในบน
ใช่
ครับพ่อ
ใช่ ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับผม ก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
ก็คือลองไว้เรื่อย ครับใช่เพราะว่า ก็เหมือนศูนย์วันที่แล้วแล้วมันคือมัน มันมาคนเยอะหมดเลยใช่ไหมทีนี้ว่าตอนนี้มันไม่มีเกียรติเลย
ครับ
มันไม่มีเลยอืม
ไม่มีทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ฮัลโหล
ไม่ไม่มีครับไม่มี
ครับสูตรพ่อบ่มีเด้อครับพี่น้องอันนี้ก็ อ่าว่ากันไปตามสูตรเด้อครับพี่น้องถ้าพี่น้องชอบเจ็ดก็ <laughs> ก็พิจารณาเบิ่งเอาครับผมแต่ว่าสูตรของพ่อนี่คือเจ็ดบ่มี จะเป็นหามากกว่าเด้อครับผมงวดนี้
ใช่ครับ
ห้าบนห้าล่างครับ แต่ว่าสูตรพิเศษที่พ่ออ่ามาบอกในคลิปก็คือ
ครับ
สูตรที่ว่าที่ที่พ่อของพ่อใช่ไหมครับผมที่ให้มา
ใช่ใช่ใช่
ครับ เป็นสูตรพิเศษที่ว่าต้องมีในในบนนะครับผม
ครับครับ
จะทำงานจะคำนวณแบบได้ได้งวดต่องวดใช่ไหมพ่อไม่ใช่ว่าเป็นสูตรตายตัว
มันงวดต่องวดงวดต่องวด
ครับ งวดนี้สองสามสี่
แต่ว่าเขาจะมีหลักแต่จะมีหลักของเขาอยู่จะมีหลักของเขาที่ให้มาคิด
ครับผม
อืม
ครับพิจารณาดีเด้อครับพี่น้องสองสามสี่นี่ จะมาพิสูจน์กันว่าอันแนวทางสูตรอ่าเลขพิเศษพอนี่จะเข้าบ่ครับพี่น้องแต่จังใดก็จะตามต่อให้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี อีก ทุกๆงวดเด้อครับผมสำหรับเลขที่ต้องมาบนของพ่อครับผม เอาพ่อ วันนี้ลูกก็ขอขอบคุณพ่อเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้กับลูกหลานครับผม
ครับครับ
ครับพ่อพ่อมีอะไรจะฝากไหมครับผม
ผมไม่มีแล้วครับมีเท่านี้แหละครับ
ครับผมมีแต่แนวทางดีๆนี่นะครับผม
ครับ
เอาครับพ่อ
ครับผม
ลูกก็จะจะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับแนวทางเลขของอภเซียนสุโขทัยเด้อครับผม เพิ่นก็ให้เลขพิเศษมาเนาะพี่น้องเนาะ สองสามสี่ต้องมีให้เห็นในบนครับผม ครับงวดว่างหันพอกะให้มาพอบ่ได้อ่านท่านได้ออกคลิปครับผมพอบอกให้ฟังครับผมก็คือศูนย์หนึ่งสองครับนั่นก็คือติดสองนะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับงวดนี้ก็พอกะมั่นใจว่าหานี่ก็นัก เด่นดังก็เจ็ดนะครับผมกับพิจารณาเบิ้งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ ถูกหวยลงเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมหกสิบห้าสุขูสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ